สวัสดีครับวิถีบ้านๆนะครับผม วันนี้พามาชมการเทลีนนะครับผม เป็นคานนะครับผม หลังจากชมคลิปเสาตอหม้อไปแล้วนะครับผม ก็มีการปรับพื้นนะครับผมแล้วก็วางทราย นะฮะวางทรายแล้วก็เทลีนนะครับก่อนที่เราจะผูกเหล็กคานนะครับผม นี่ฮะ จัดระดับให้มันเสมอนะครับผม ระดับก็จะเสมอหัวเสาตอหม้อเลยนะครับ ต้องเทลีนก่อนนะครับผมปรับทรายเสร็จแล้วก็เทลีนนะฮะแล้วก็ผูกเหล็กคานนะครับผมเดี๋ยวรอชมนะครับผม เป็นงานโครงสร้างนะครับผม หลังนี้2ชั้นเลยนะครับผม2ชั้น แต่เป็นทรงโมเดิร์นนะครับผม พื้นที่ก็อยู่ที่70กว่าตารางเมตรเองนะครับผมไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวเราอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมให้ชมคลิปจนเสร็จหลังเลยนะฮะ เห็นนะครับผม เดี๋ยวก็มีผสมปูนทรายนะครับผมไม่ต้องใส่หินนะครับผมปาดให้เสมอเพื่อให้เหล็ก ไม่โดนดินนะครับผมถ้าโดนดินแล้วก็เชื้อราจะขึ้นเลยนะครับโอ้ไม่ใช่เชื้อรานะครับผมสนิมนะครับผม นี่นะครับผมปรับพื้นที่เทลีนนะฮะ นี่นะครับผม ก็ได้เทลีนเสร็จแล้วนะครับผมก็มาดูวิธีการเทลีนนะครับผม เทอยู่ความหนาก็3 เซนนะครับ นี่ครับผม เทลีนก่อนนะครับก่อนที่เราจะผูกเหล็กคานนะครับผม ก็ใช้ไม้หน้าสามนะครับผมใช้แบบนอนเลยมันก็จะอยู่ที่3 เซนเลยนะครับผมของเนื้อปูนนะ ปรับพื้นที่ให้ได้ระดับแล้วก็เทนะฮะ มันจะสะดวกในเวลาทำงานนะครับผมเวลาวิ่งเหล็ก เหล็กก็จะไม่ติดดินด้วยนะครับผม การทำงานก็จะสะดวกแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับผม นะฮะ วิธีเทลีนนะครับผม เป็นบ้าน2ชั้นเลยเดี๋ยวรอติดตามอัปเดตเรื่อยๆนะครับผม ในช่องทาง YouTube นะครับ นี่นะครับผม ขุดให้มันได้ระดับแล้วก็ กันไม้หน้าสามข้างๆเลยแล้วก็เทนะครับผม นี่ฮะ พอมันแห้งเราก็วิ่งเหล็กได้เลยนะครับผม นะครับผม นะครับผม ถ้าเราไม่กั้นมันก็ไม่สวยนะครับผม มันจะดูไม่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับผม นี่ครับผมงานโครงสร้างนะครับผมก่อนที่จะวิ่งเหล็กคาน ควรเทลีนทุกขั้นตอนเลยนะครับผมเพราะว่างานมันมีขั้นตอนหลายอย่างมากนะครับผมก่อสร้างนะครับผมหลายขั้นตอนนะครับผม ถ้าเราไปลัดขั้นตอนมันก็ไม่สวยนะครับผมแล้วก็ไม่แข็งแรงนะฮะ บางคนเขาไม่เทลีนเลยนะครับ ปรับแค่ดินเสมอเขาก็ผูกเลยนะครับผม แต่ทีมงานผมไม่ได้นะครับผมต้องเทลีนนะฮะสำคัญเลยลีนนะครับผม เพราะว่าเป็น ถ้าดินโดนเหล็กปุ๊บสนิมกินแน่นอนนะครับผม นี่ครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวรออัปเดตเรื่อยๆนะครับผม โอเคนะครับผม วันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ